สะพานหักครับท่านผู้ชมครับ อืม เออครับท่านผู้ชมครับเออ ไปได้ไหมนี่ เสียงกากระห้องกากามีทางเขาบ่น้อยเนาะขออนุญาตเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้ อุ้ย ไปได้บ่ล่ะ ไปได้ไหมลองสิอุ้ยอุ้ยบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับสะพานหักครับ อุ้ยสะพานหักไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอย อุ้ยครับท่านผู้ชมครับอุ้ยไปบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับสะพานหักครับปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวาย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ตามล่าหวยครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนสิบสองปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ชาวบ้านญาติโยม ก็บอกว่า ให้โชคให้ลาภแม่นทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับผมสิข้ามน้ำนะครับเนาะข้ามน้ำ ไปขอกับปู่ ที่ศาลากลางน้ำครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะได้ตัวไหนนั้น ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ติดตามมาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับ ไปจังไดเนาะคือมาไกลแต่ละบาท พุ่นครับผมเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ยืนตระหง่านอยู่พูนครับสีขาวๆครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกันครับ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณ ป่าแห่งนี้ก่อนนะครับเนาะ สาธุสาธุ วันนี้ ลูก เขามาหาปู่ อยู่ศาลากลางน้ำ ผมขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ จง ดลบันดาล ช่วยให้ลูก มีโชคมีลาภ นำไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมด้วยเถิด ก่อนอื่นลูกต้องกราบขออโหสิ ทุกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ว่าลูกมาวันนี้ ไม่ได้มาลบหลู่ แต่อย่างใด และก็ไม่ได้มารบกวนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกจงเดินทางเข้าไปหาปู่ที่ศาลากลางน้ำอย่างปลอดภัย อย่าให้มีภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ สิเขาไปทางไหนเนาะครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าจะลงน้ำลุยไปหาปู่ด้วยกันอุ้ยบ่ได้ครับน้ำลึกเหลือเกินครับเนาะอาจจะมีจระเข้ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าอยู่เกาะกลางน้ำครับท่านผู้ชมครับ แต่มีปัญหาว่าจะข้ามไปยังไงครับ ผมว่า เรือกับบ่มีครับแถวนี้ครับ เรือไม่มีจริงๆครับสงสัย สิได้ย้อนกลับไปหม่องเก่าบ่ครับครับท่านผู้ชมครับ ว่ามาปรับก็ขนหัวลุกเลยครับลมพัดมา ว่อยๆครับท่านผู้ชมครับอุ้ยครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้อ่ะแต่ยังมีลมนะครับเนาะ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ เพื่อนรับทราบแล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเด้อ ครับท่านผู้ชมครับ นึกว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเฮ็ดใส่บ่ครับ สาธุเด้ออย่าหลอกอย่าหลอนลูกเด้อลูกมาดีเอาละครับท่านผู้ชมครับ ว้าวปั๊บลมกับพัดว่อยๆมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้ครับแข็งครับ เห็นครับท่านผู้ชมครับลมพัดมาว่อยๆครับอือหือครับ เอาจังได้ดีเอาจังได้ดี จะข้ามไปยังไงดี ครับศาลากลางน้ำครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับผมคงสิได้ย้อนกลับไปหม่องเก่าแล้วครับ ย้อนกลับตอนแรกผมก็จะมาทางลัดเนาะครับเนาะ มาทางลัดเผื่อมีสะพาน ข้ามไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่มีสะพานข้ามไปเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ แต่ในกระเดมาเนาะครับเนาะเขาไปหาปูให้ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เดินตามมาเรื่อยๆเนาะ เดินตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับนี่แหละครับ นี่ทางไปหา ปูน้อยเนาะ อ่ะเดินลงมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ไปบ่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับไปไม่ได้แล้ว สงสัยสิไปทางลัดบ่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับผมคงสิเดินย้อนกลับไปทางเก่าครับ สังเกตบนท้องฟ้าครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตเห็นก้อนเมฆครับ เป็นตัวเลขนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ก้อนเมฆ หรือว่าปูเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นโชคเห็นลาภในก้อนเมฆ กับโบแดงเนาะครับเนาะสาธุเด้อปู่ ขันแม่นว่าปู่สิให้ ในก้อนเมฆก็จงแสดงปาฏิหาริย์ให้เลขโชว์ อ่ะ โชว์ที่ก้อนเมฆปู่ ปึ๊บ อืมครับบ่เห็นครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมว่าสิตาฝาดเนาะครับเนาะต้องกราบขออภัยครับท่านผู้ชมครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆครับ บ่เห็นครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามมาเรื่อยๆด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ง่อยตอดปอดแปดๆครับท่านผู้ชมครับบ่แม่นอย่างนะครับสีขาวๆครับเป็นนกนะครับเนาะโอ้ยอยู่หมองต้นไม้ครับแซวสะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับสีขาวๆครับเป็นนกครับ นกกระย่างบ่อู้หลายตัวครับท่านผู้ชมครับหลายตัวจริงๆสงสัยนกมาถ่าจับปลากินครับผมคิดวางซะนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหผุนครับเห็นบ่อยู่เกาะกลางน้ำพุ่นละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะไปขอวันนี้ แต่ว่าจะไปได้หรือไม่นั้น ผมก็ยังคิดบ่ออกครับว่าสิไปทางใดดี โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ ลมพัดแห้งขึ้นแห้งขึ้นครับแสดงว่า เพิ่นบอกทางไปนะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นบอกว่าบ่แม่นอยู่ทางนี้ครับให้ย่างไปอีกทางหนึ่ง เดินกลับไป อยู่ฝั่ง อาซ้ายมือและจะมี อาสะพาน เข้าไปหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับผมมีลางสังหรณ์ครับเนาะเพิ่นบอกเช่นนั้นครับ เดินทางต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ต้องมาทางนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ครับ อุ้ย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  ครับท่านผู้ชมครับ ดำดำครับ วิ เป็นพญานาคบ่ครับท่านผู้ชมครับ คล้ายๆพญานาคครับโผล่หัวขึ้นครับเนาะ เห็นครับท่านผู้ชมครับ สองตัวด้วยกันนะครับเนาะสองตัว เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับหรือว่าเพิ่น อุ๊ยบ่แม่นครับผมนึกว่าเป็นพญานาคครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ซะแล้ว เป็นขอนไม้ครับ ที่โผล่ขึ้นกลางน้ำ โอ้ แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วครับตรงที่จะเข้าไปหาปู่ครับเป็นสะพานยาว ลมพัดแรงจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ครับ ลมพัดแรงเช่นนี้แสดงว่าปูเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภเนาะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับเดิน ตามไปด้วยกันครับ เปิดโชคเปิดลาภกับปูเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับอธิษฐานกับลมกับพัดไม่ว่านะครับเนาะแสดงว่ามื้อนี้ครับปูตกให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับถือว่าโชคดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นสะพานเดินข้ามไปหา ศาลากลางน้ำจริงๆครับ ตอนแรกผมมากะ มาผิดทางนะครับเนาะมาผิดทางเอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกันครับ สาธุเด้อปู่ โอ้ครับ บรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ ถึงนะครับสาธุสาธุ สาธุสาธุ โอ้คุณครับ อันนั้นเป็นพระพรหมสีหน้าครับท่านผู้ชมครับเป็นพระพรหมสีหน้าเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ โอ้อยู่ในป่าคุณครับ สิกาไปบ่น้อยเนาะ จะเข้าไปดีหรือไม่ ถ้า ครับท่านผู้ชมครับผมจะลองเดินย่างเข้าไปเนาะครับเนาะ เดินเข้าไปดูครับ ว่าจะมีทางเข้าไปไหม ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเป็นพระพรหมสีหน้าครับท่านผู้ชมครับพระพรหมสีหน้า ว่าแต่เป็นปูครับบ่แมนครับเป็นพระพรหมเนาะครับเนาะ บ่เคยขอโชคขอลาภกับพระพรหมจักเถื่อ วันนี้เป็นมื้อแรกนะบ่สิเข้าไปดีครับอุ้ย สะพานข้ามไปคือมาหักชำรุดแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นสะพานชำรุด สิกาข้ามไปบ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ จะอยู่เลิกไปแท้ อุ้ยครับท่านผู้ชมครับ มันสิมีงูมีหยังบ่ เอาจังได้ดีเนาะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ เป็นยังเป็นกันนะครับเสียงดูนะครับเนาะเสียงดูอุ้ยอุ้ยสะพานหักครับท่านผู้ชมครับ เป็นสะพานหัก อุ้ย เออครับท่านผู้ชมครับ เป็นสะพานเอ้ยไปได้ไหมนี่ เป็นป่าหกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียงกากับห้องกากามีทางเขาบ่น้อยเนาะขออนุญาตเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้ อุ้ย ไปได้บ่ล่ะ ไปได้ไหมลองสิอุ้ยอุ้ยบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับสะพานหักครับ อุ้ยสะพานหักไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอย เป็นสะพานหักแล้วครับเนาะไม่ไหวแล้วอุ้ย ครับ อุ้ยครับท่านผู้ชมครับอุ้ยไปบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับสะพานหักครับ เอา ไปไม่ได้แล้วขอให้พระพรหมสีหนาเด้อ ที่ว่าอยู่พุ่นละครับ จังไดลูกก็ไปบ่ได้มื้อนี้เพราะว่าสะพานหักครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณ พุ่นละครับเกาะลึกๆนะครับจงเปิดโชคเปิดลาภให้เด้อมื้อนี้สาธุสาธุ อ่ะ กลับดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ คงสิได้ขอมองศาลากลางน้ำ ที่มีปูขาวประทับอยู่นะครับเนาะ อ่ะ หมดไปแล้วครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับสะพานหักจริงๆครับชำรุดมาก เมื่อกี้นี่ผมยางเข้าไปครับเกิดสะพานสุดครับเกือบ เกือบครับ เกือบตกน้ำครับอุ้ย โชคดีนะครับเนาะแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ เพิ่นค่อยปกปักรักษาครับอ่ะ เดินทางกลับด้วยกันครับท่านผู้ชมครับเดินทางกลับไปหาปู่ขาวด้วยกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอปู่ขาวนะครับเนาะ ขอปู่ขาว โอ้ย เสียวครับท่านผู้ชมครับ อันตรายมาก เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อเดินทางเข้าไปบ่ถึงนะครับเนาะผมก็สิได้อ่าจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางครับ บอกพระพรหมสีหน้าที่อยู่เกาะ อ่ะ พุ่นละครับไปไกลพุ่นละครับสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพรหมสีหน้าครับมื้อนี้ลูกก็ได้มาฮอดแค่นี้ละบ่สามารถที่ไปถึงอ่าไกลๆได้ บัดนี้ลูกก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณ อ่าเกาะตรงนั้นนะครับก็ให้ เปิดโชคเปิดลาภเปิดทาง ให้โชคให้ลาภลูก สาธุสาธุครับ ให้มารวมพลังกันนะครับเนาะให้มารวมพลัง ช่วย ปู่องค์ขาว ให้โชคให้ลาภสามตัวและสองตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิขอกับปู่ขาวนะครับเนาะขอกับปู่ขาวเพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปอ่ะตรงเกาะตรงนั้นได้ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุปู่ อ่ะ ลูกมามื้อนี้ก็มาขอเพิ่งบารมีปู่เด้ออ่ะงวดประจำวันที่นี่ปู่วันที่หนึ่งเด้อปู่เด้อเดือนสิบสองก็คือเดือนธันวาปู่ปีหกเจ็ด ขอให้ปู่จง เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เด้อขันว่าปู่ยังสิงสถิตอยู่มื้อนี้ก็ขอให้ปู่จงออกมา รับทราบ แล้วก็ออกมารับถูกรับเทียนเด้อปู่เด้อแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้เด้อปู่สาธุสาธุ ขอให้ปู่ องค์ขาว จง ดลบันดาล ไปเข้าสิงเจ้าหน้าที่เลขสลากสัญจรงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนธันวาปีหกเจ็ดนี่ปู่ เป็นเลขสลากสัญจรจากเชียงใหม่ ขอให้ปู่ จงเข้าสิงเจ้าหน้าที่ และก็ให้เจ้าที่หมุนเลขที่ว่าอยู่กองสลาก ให้มาตกอยู่ในบาทปู่สามโตและก็สองโตด้วยเถิด สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างกับเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับซึ่งผมมีความเชื่อว่าปู่ต้องให้โชคให้ลาภงวดนี้แน่นอนครับจะเป็นตัวไหนนั้นครับ เดี๋ยวปู่จะหยิบโชคหยิบลาภใส่มือให้เองครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวาเอมตังเชเตเปมังอุปลังมะโทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวาเอมตังเชเตเปมังอุปลังโทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวาเอมตังเชเตเปมังอุปลังโทเกจะสาธุสาธุ บัดนี้ ก็ได้เวลานะครับเนาะ หน้าที่สำคัญครับ สาธุเด้อปู่เด้อและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ศาลากลางน้ำแห่งนี้ จงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับ เอาละปู่ มื้อนี้ลูกสิขอเป็นตัวแรกก่อนปู่เป็นตัวแรกก่อน เอาละปู่ ขอเป็นตัวแรกเด้อปู่เด้อตัวแรกจริงๆ ขันปู่สิให้ตัวใดก็จงยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อขอเป็นเลขสองตัวครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว เอาละครับตัวแรกครับปู่ให้แล้วครับปู่ให้แล้ว ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะเป็นเลขเจ็ด สาธุสาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับเนาะว่าปู่องค์ขาวเนาะเพิ่นจะให้ตัวใดครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่สิให้ตัวใดก็หยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับ ตัวที่สองครับก็เป็นเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเป็นเจ็ดเจ็ดเห็นไหมครับชัดเจนเนาะเป็นเจ็ดเจ็ดหรือว่าเจ็ดหนึ่ง สาธุสาธุปู่ครับท่านผู้ชมครับปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสลากกินแบ่ง อ่ะ รัฐบาลสองตัวนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ เอาไปพิจารณากันถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะสาธุสาธุครับ ลมพัดมาแห้งครับท่านผู้ชมครับถ้าลมพัดมาแรงลักษณะเช่นนี้ครับแสดงว่าปูไห่แล้วครับ เจ็ดเจ็ดหรือว่าเจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเอาละครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะหรือว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมสิขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคุณละครับเป็นพระพรหมสีหน้านะครับเนาะขอสามตัวจากเพิ่นแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปถึงอ่าตรงนั้นได้ครับ เพราะว่าสะพานชำรุดผมสิขออยู่ไกลๆนี่นะครับส่งจิตขอเอาก็แล้วกันนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หน้าที่สำคัญนะครับเนาะ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาธุสาธุ คุณครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าอยู่บริเวณด้านหน้าผมซึ่งผมไม่สามารถที่จะเข้าไปหาถึงตัวได้ เพราะว่า เกิดสะพานชำรุดครับท่านผู้ชมครับเกิดสะพานชำรุดไม่สามารถเข้าไปหาปู่ได้ เห็นไหมครับสะพานชำรุดครับครับ เพราะฉะนั้นครับผมจึงได้ส่ง กระแสจิตนะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภจากปู่เป็นเลขสามตัวครับเอาละครับสำหรับปู่หรือว่าพระพรหมสีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะ ถ้าหากว่าสิให้ตัวไหนนะครับเนาะ ก็ขอให้ดลบันดาลจิต เสกโชคเสกลาภลงในบาทสามตัวเด้อปู่สาธุสาธุครับ เอาละครับตัวแรกครับมาลุ้นกันครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะ ว่า ปู่ปูนอยู่ไกลๆครับท่านผู้ชมครับสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวแรกเลยครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ อ่ะ ลมพัดมาแล้วครับแสดงว่าเพิ่นต้องให้แน่นอนแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ที่อยู่บริเวณเกาะไกลๆบนละ จงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ ให้เลขยังครับ อุ้ยชัดเจนครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปหน้าที่สำคัญแล้วครับเป็นตัวที่สองเอาแม่นๆเด้อปูเด้อเอาละครับตัวที่สองครับตัวที่สอง มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าปูจะให้ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยผมครับปูถึงว่าสิไปบ่ได้ปูก็ยัง อ่ะยื่นมือครับมายิบโชค ยิบลาภใส่มือลูกมือหลานสาธุสาธุปูเอาละครับตัวที่สองนะครับเนาะตัวนี้แม่นบ่ปูอ้าวปูให้แล้วครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะตัวที่สองชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขเก้าครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะกลางน้ำให้แล้วครับก็คือเลขเก้าครับแปดเก้า เอาละครับท่านผู้ชมครับหน้าที่สำคัญคือตัวสุดท้ายละปู่ ให้ตรงๆนะปูเด้อให้แม่นๆอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนนะปูอย่าให้เคลื่อนไปใส่ปูอย่าให้แปรหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหรือว่าเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าปูให้ตรงๆเป๊ะๆแล้วก็อย่าให้ซับหน้าซับหลังลูกเงินหน่อยเด้อปูเด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายดีครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละปู ยิบโชคยิบลาภยิบโตสิวาสิออกวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกเจ็ดเสมือลูกมือหลานเด้อปูเด้อ สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ลมเริ่มพัดมาแล้วครับแสดงว่าปูต้องไข่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับสังเกตเห็นใบไม้ครับใบไม้ปิวครับปิวอุ้ยแสดงว่าปูให้แล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ยครับมาแล้วครับตัวสุดท้ายดีครับ สาธุสาธุครับเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ศูนย์จริงๆครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ พูดครับที่อยู่ไกลๆครับเพื่อนให้นะครับก็คือ เลขศูนย์ครับเนาะเลขสามตัวครับก็คือ อ่า อุ้ย พอมาละคนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ มันคือตรงกับเลขที่ผมฝันแท้เก้าศูนย์เนาะครับเนาะผมฝันเมื่อคืนนี้ว่า เลขออกเก้าศูนย์มาสั่น ครับท่านผู้ชมครับสามตัวคือแปดเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุท่านผู้ชมครับมาสรุปกันเลยนะครับเนาะมาสรุปกันเลย ว่า งวดนี้นะครับเนาะ อุ้ยเห็นไหมครับลมพัดบ่อยๆแสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เลขสามตัวก่อนนะครับเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระพรหมสีหน้าหรือว่าปู่อะไรก็ตามครับที่ผมนับถือ เพิ่นกะได้ ยื่นโชคยื่นลาภครับ เอามาให้ผมหอดฟังพี่ครับ ถึงสิบไปบ่ได้เพิ่นก็ยื่นมาให้เนาะครับเนาะเป็นเลขสามตัวครับก็คือ แปดเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับแปดเก้าศูนย์สาธุสาธุส่วนเลขสองตัวจากปูองค์ขาวครับให้ก็คือเจ็ดเจ็ดครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะสำหรับเลขสามตัวครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะสิบไปตัดออกมาสิบเป็นสอยออกมาครับ อ่ะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือว่าสิบเป็นแปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับเนาะผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อ่ะไม่ว่าสิเป็นปูองค์ขาวหรือว่าเป็น อ่าผุนละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพรหมสินาหรือผมเรียกว่าปูนะครับเนาะ อ่าการดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภและก็ให้สมหวัง ให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับให้เงินทองไหลมาเทมาอ่าให้สมปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเด้อวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ